สวัสดีจากร้านสีครีมของชำร่วยครับ งานพิมเสนน้ำก็จะต้องมาอัปเดตอยู่สม่ำเสมอ เพราะเป็นสินค้าขายดี แล้วก็ลูกค้าสั่งกันเยอะ แพ็กเกจตัวนี้จะเป็นเหมือนกับรูปเมื่อครู่นะจะอยู่ในถุงแก้วนะครับ อีกตัวนี้ถ้าผ่านตาเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยจะเห็นเป็นลักษณะกล่อง เป็นกล่องนี้เหมาะมากสำหรับขนส่ง ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดลูกค้าทางไกลเนี่ยนะดีมาก แล้วก็สะดวกในการที่เจ้าภาพเนี่ยใช้แจกด้วย นี่จะเป็นโซนที่ส่งลูกค้าในเชียงใหม่นี่เราถ้าใกล้เนี่ยเราก็จัดส่งให้นะ ที่วัดหรือว่าที่จุดนัดพบอย่างเช่นบิ๊กซีอย่างนี้ไปที่แมคโครก็ไม่ไกลกัน แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าจะสะดวกมารับหน้าร้าน เพราะว่าสามารถแจ้งทันทีว่างานเสร็จแล้วแล้วก็มารับได้เลย ก็ลูกค้าก็เข้ามารับได้เลย มันก็จะมีความสะดวกรวดเร็ว แล้วก็ถ้ามีปัญหาต้องการเพิ่มต้องการอะไรเงี้ย ของมันอยู่ใกล้มือเราสามารถที่จะช่วยดำเนินการตรงนี้ได้ครับ